บัตรนี้เป็นครั้งที่58ตรงกับวันที่6มกราคม2569ข้าพเจ้าในทศพรสุริ่สงครเปล่งว่าจาสะสาทยายพุธทธมนต์สมายเป็นพุธทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารย์บูชา แด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเ็จรุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสัทยาของข้าเพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข,ของข้าเพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัทยานมต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมัตาจักกะวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสุนันตุสักขโมขะทังสักเเกามเจ ทิริสิขรารตาเตจันตะนิเขวิมาเนทีเปรั ame, ตเถจัคาเมตลุวนะนขะหเนเทหวัตถุมหิเขเตภุมมาจ an va, ายันตุเทวาชรธรรมวิสเมยะัะคขันทพพระนาคาติดทันตาสติเกย่างมุนิวระรวจ,จนังสาถะวเมสุนันตุธรรมัสวรกาโร r a อัยามพะทันตาธรรมสวนากาโรอ a อัยามพะทันตาธรรมัสวนากาโรอ a อัยามพะทันตา บทส่วนมักการสิทธิคาถานโมตัสสะภควะโตอะรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอะรหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภควะโตอะรหโตสัมมาสัมพุทธัะบทส่วนสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสระนังอัญยังพุทโธมีสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสวดิเมหูตุสัพพธานัตถิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมีสระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสวดิเมหูตุสัพพธา นัตทิเมสารนังอัญยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสจวัชนะสุทิเมหูตุสัพพธาบทสวดมหาการูนิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการูนิโกนาโถอัธายสัพพปาณีนังปูเรตวาปารมีสภาปตโตสัมโพธิพุตตมังเอเตนะสจวัชนะมาหุตุสัพูปัทวามหาการูนิโกนาโถหิตายสัพพปาณีนังปูเรตวาปารมีสภาปตโตสัมโพทิพุตตมังเอเตนะสจวัชนะมาหุตุสัพูปัทวา มหากาลูนิโกนาโถสุขายศพะปานีนากูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิวุตมันเอเตนสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพูปัทวาบทสุดมหาสมัยสตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพระควาสักเกสุวิหารติกะเปรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสัตทิมปัญจมัตเตหิพิคุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจารุกัตธาตุหิเทวตาเยภูเยนสันนิปติตาหุติพระขวันตังทัศนายะพิคุสังคันจัก อดโหจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทธโหสิอยังโผพควาสัคเกสุวิหารติกะเประวัตถุสมิงมหาวเนียมหัตตาพิกุสังเคนะสัตตินปัญจมัติตหิพิคุสสติตหสัเพเหวะอรหันติหตทัศะหจารุกัตาตุหตเทวตาเยภูเยนัสสันนิปติตาหุติพะคะวันตังทัศนายพิคุสังคันจายันนุนะมยยมปิเยนะภะควาเตลุปะสังกเมยามะปุปะสังกมิตวา ภควโตสติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอธควตาเทวตาเสยถาปินามะพระรวาปุิโสสัมัญชิตังวาพาหังปะสาเรยปะสาลิตังวาพาหังสันนิเชยยะเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภควัโตปุระโตปาตุระหังสุอธควตาเทวตาภควันตังอปิ วาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโผเอกาเทเอวตาภะควโตสันติเกอีมังคาถงอาภาสีมหาสัมโยปวะนัสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมมัศมยังทักกิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอนโขอัปปราเทวตาภคะวโตสันิเกอีมังคาถงอาภาสีตัตระพิกโวสัมมาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมกงังสุ สารถีวเนตาน,นิขหิตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติอดัพโผอ,อราเทวตาพระวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิีเชตวาชีลังเชตวะปะปลีขงังอินทะคีลังโอหัจจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมะราจาคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติ อาตโุอปราเทวตาพระควะโตสันติเกอิมังคาถังอาาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคัมิสันติอภปยยะภูมิมปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติอาตโขพระควะพิกุลอมันเตศิเยปุเยนภิกขเวทัสสุโลกะถาตูสุเทวตาสันิปติตาหนติตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจักเยปิเตภิกขเวอเหสูงอติตะมัทนานารหัน โตสัมมาสัมพุทธาในสัมปิพะกควันตานังเอตตปรรามเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสูงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิคเวพระวิสันติอะนาคตะมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาในสัมปิพักควันตานังเอตตปารามเยวะเทวตาสันนิปติตาพระวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสมมิพิคเวเทวกายานามานิอิตายสมมิพิคเวเทวกายานามานิเทศิสานิพิคเว เพวุก,กายานางนามานิตังสุนานทาสาธุกังมณสิกโรธาภาสิสามิติเอวังพันเตติโคเตพิกูพตตระควโตปัจจโสสุงพระคาวาเอตาทาะทะโมจกสีโลกะมโุกะสามิยยถาภุมมาตทศิตาเยสิตา,ตาคิริพพะลังปะหิตตตาสามาหิตาปุถุสีหาวัสลีนาโลมะหังสาภิสังพุโนโอทาตามะมณสาสุทธาวิปปสันนะมะนาวิลา ภิโยปัญจสเตยตวาวเนกเกีรวัตเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาหัตถภิกขวเตจกอาตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสานังเตสามปาตุระหุญาณังอมนุสสนทัศนังอะเปเกสตะมัทคุงสหัสังอาตสตริงสตังเอเกสหัสานังอมนุสสนมัทสุงอะเปเกนตมัทคุงเทสาสภพุตตาอาหง ตันตจสัพพังอภิญญายาักวะวิกิตรวานะจักคุม,มาตตาโตอมันตยิสัทธาสาวกเกศเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเต,าต,าตวิชานาถพิขอบโวเตเยโวหังกิตตยิสสามิคิไรหิอนุปุพพโสสตัสสหัสสาวัยข้าภุมมากะปิระวัทวะอิทิมันโตชิติมันโตว,วนันนวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกาม,มุงพิภุนังสิมาติงวนังชะสหัสสาเฮมัตายักขานาณตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกามุงพิภุนังสิมาติงวนัง สัตยาคิราติสหัสสายัขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชิติมันโตวันนับวันโตยัสสีโนโมทามานะพิกามุงพิภุนังเสมาติงวะนังอิเจเตโสระสสหัสสายัขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชิติมันโตวันนับวันโตยัสสีโนโมทามานะพิกามุงพิภุนังเสมาติงวะนังเวสสามิตาปัญจสตายัขานานัตตะวันนี้โนอิทิมันโตชิติมันโตวันนับวันโตยัสสีโนโมทามานะพิกามุงพิภุนังเสมาติงวะนัง ุมพิโรราชักหิโกเวปุลัสสเวสนางพิโยนางสตะสหัสสังยขายนางไปยิปุรุปาสติกลุมพิโรราชักหิโกโสภคสิมิติงวนังกุริมันจัจีิสังราชาทัตะรัโถปสาสติคันทัพพานอธิปติมหาราชายัสสีโสกุฏปิตัสสะพะาโวอินทะนามะหาภราอิทิมโตชุติมโตวันนวันโตยัสสีโนมททมนาพิกมุงพิกุลังสมิติงวนังทักขีนันจัจชีสังราชาบรุนโหตปสาสติ กุมพันธนังอธิปต <hi> ิมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระฮาโวอินทะนามามหัพลาอิทธิมันโตวิตริมันโตวันนะมันโตยัสสีโนโมทัมานะภิกกมุงพิกุนังสศิติีมนังปัจจิมันจะจิตสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพระฮาโวอินทะนามามหัพลาอิทธิมันโตวิตริมันโตวันนะมันโตยัสสีโนโมทัมานะภิกกมุงพิกุนังสศิติีมนัง อุตตรังจักที่สังราชากุเวโรตปะสาสติยักษานังอธิปติมหาราชายสัตสีโสปุตตปิตัสสะพะฮาโวอินทะนามะมหัพรายที่มันโตชุติมันโตว,วันนาบันโตยาสัตสีโนโมุทามานะอภิกรรมูพิภุนางเสมาติงวนังกูริมัจิสังทัตตารับโถทัชจินีนวิรุณหโกปัชจิมีนะวิโรป,ปโขกุเวโรอ,อุตตรังที่สังจัตตาโรโตเตมหาราชาสามัมนตจัตุโรจิสา,าทัทธละมานะอัตถังสุวะณเนกเาติรวัฒเว เตสังมายาวิโนทาตาอาคูวันจะนิยาสถามายากุเตนถุเวเตนถุว,วิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโโจอินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตเะเสโนจะคันทพโพนโรราชาชโนสะโพอาคูปัญจะสิขโขเจวติมพระรูสุริยะวชิสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพพาสหาราชูพิธโมทะมานาอภิกามูพิขุนางเสมิติวะนาง อาถาปูนาภัสสนาคาเวสาราสหตัชกากรรมภรัสตระอาคูปายาคาสหายติภิยามุนาตตรัฐาจากอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปคัสมิติงวนังเยนาคราเชสหัสหาลันติทิพคาทิชัปขิวิสุจัจจคูเวหายะสาเตวะนัมชปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานมาสี สุปันนาโตเหมมะมะก,กายสีพุทโธสันหายหิวจาหิอุปะหยันตานาคาสุปันนาสาระ,ะมะกังสุพุทังชิตาวชิระหัตเถนะสัม,มุทังอสุราสิตาปาตโรวา,าสะวัเสเตเิอ,อิทิมโตยัสสีโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวขาสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาราโทนะมุจิสหะสัตันจะภะิปุต,ตานางสัพเพเวโรจะนามก,กา สันในเตวาพลิงเสนาหุพัทบ <ata> <î authenticity> <spe> ุปปาคมูงสัมโยธานิพทันเตพิขุนังสิมิติวนังอโปจเทวปทวีจเตโชวายโยตทาคมูงวรุณาวรุณาเทวสมโมจัยะสะสาสหะเมตตากรุากายิกาอภูเทวยะสัตสีโนทศเตทัศธากายยะสะเพนนารตะวันิโนทิมันโตยุติมันโตวนณวันโตยะสัตสีโนมุทัมมณะพิขุนงพิขุนังสิมิติวนัง เวนทูจเทวะสหริจะะสามจัตุเวยมะมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาปุกรคกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยะมาปุกรคกิตานักขันนิปุรคาากิตวาอะโกมันทะวะราหกาวะสุวนนงวสะสโวเสถโถสะโกปาคัปุริมทะโททัศเตตัศท,ทากายาสัะเพนานานตะวันนิโนอิธิมโตชุติมันโตว,วันนัมันโตยัสัตสีโนโมุทามานะพิกามุงพิกุนางสิทตินวันัง อาาผูสหภูเทวาชลมักิสิขาริวะอริชกาจะโรชาจักอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมจักอจุตตาจัปอเนชกาสุเรยรุจิราอาภูอาภูวาสัวเนสิโนทศเสตยทศธากายาสัพเพนานตะวันยิโนอิจิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสัสิโนโมทะมนะพิกามุงพิกุนังสปติวะนังสะมานามหาสะมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาภูอาภูมโนปทูสิกา อาทาภูหารโยเทวายเยจโรหิตะวาสิโนปารัคขามหาปาราัคขาอาคูเทวายัสสสิโนเ,เทศเตยทศตากายาสพเพนานตัตตะวันนี้โนอิที่มันโตชุติมันโตว,วันนาันโตยลสัตสิโนโมทามะาาทิกะมุงพิภูนังเสมติงวันังสุขกากรมหาอารุณาอาคูเวขะนะสาสหะโอทาตะไคาหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธรมมต,ตาหาคักชาวิสกาจะยาสัสสิโน ขนายังอาคาไปชุนโนยโยทิสาอภิวสติทศเ,เตทศธากายาสเพนานตะวันนิโนที่มันโตคิติมันโตว,วันนวันโตยัสสินโนโมทัมานาอภิคมูภิกขุนังเซมิติมะนังเหมิยาตุสิตายามาคัตทก,กาจะยาสัสสิโนสัมพิตกาละมาเสถาโชตินามาจะอาสวานิม,มานะรติโนอาคูอัถาภูประนิม,มิตา ทศเสตย์ทศตากายาสัพเพนานตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยัสสีโนโมทธมาามมพิตรมูพิกุนังสิมิติงวนังสเทเตเทว,วนิกายาสัพเพนานตะวนันนิโนนามนวเยนะอาคันฉงเยจันเยสัชิสาสหปะปวุทธ,ธาชาติมัคีรังโอคติน,นะมานาสวังทักเขมคตรังนาคังจันทังวอสิตาติตังสุพธรมรมาปรมณ์โตจักุตตาอิทิมัโตสหะสันนั่งขุมารโอติโสจักโสปคัสมิติงวนัง สหัสสพรมะโรกานังมหาพรมาภิติสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทศเสถอิสราอาคูปัจเจกวะสัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาดิโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมะเกมารเสนอภิกามิปสกันหัสมันชิตยังเอตักันหัตถะพันทัตถะราเคนะพันทัตมะทุโวสัมมันตาปาริวาเรถะ มาบมุนจิตถกโวจินงังอิติตตะ,ะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสิปานิดตาระมาหจักรสรังตวานนะเพระวังยะถาปาวุสโกโมเมโคลทะนายันโตสวิชุโกต้าทาสโสปัจจุทาวติสังกุโทอสัยยังวเสตันจาัพังอภิญนยยะบวกิตวานะจักกุมา ตาตอมัยิสัทธาสาวกเกศสัเนระเตมารัเสเณอภิกันตาเตชิชาทตะพิขาโวเตจอตัตปะมะรุงสุตวะพุทธศาสสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสเพวิชิตาสังคามาพักยาตีตายสัตสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทสดุลชัยยปรกรณโมเมพุทธ,ธเตชะสารตะนตยะ ธรรมิกาเตชะปะสิทธิปสีเทวานารายพะระเมสุราสิทธิพระมัจอินทาจะจัตุโรกาคัมภีรักขากาสับุทธภูตุงคังขาจัสพระมัชยยะปะสิทธิภะวันตุเตชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธะที่อุทธะทีนตินาทีชัยยะชัยยะขับคนละตนละมิัยมิไรใสเสณเมรุราชคนนราชี ชัยยะชัยยะคัมพีระสมพีนาเคธะนาคีปิสัจผูตะกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานะมุขชาชัยยะชัยยะวุลนะมุขสตราชัยยะชัยยะจำปาจิณักลุกุลคันทกชัยยะชัยยะขจฉคนตุรงสุกะระพุชงศรีพยัคติปาชัยยะชัยยะวุลนะมุขยาตาชิตตาชิตตาเสนารีปุณสุจินอรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีเต ตะเลสธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสัตตินสธาชัยยะชัยยะมังกราดัญญาภะวัคเญชัยยะชัยยะวัลุนยะเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพรมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวินสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปาเจกับพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหสุโรหโรหรลินเทวา ชัยชัยยพรม,มาสุรโขชัยชัยย,ย,ยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาราวิอินโทจะเวนตยโยจะกุเวรวะรุนโนปิจะอัคิวยโยจะปาชุนหกกม,มาโรทัตตารัะโกอัธารสักมหาเทวสิทตาปะสะอทตโยอิสินโนสาวกาสปภาชัยยรามโมภวันตุเตชชย,ยธรรมโมจะสังโคจะทัสปาโรจะชัย,ยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนชัยยะสดีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนโหตุเตชัยยะมังค์รังชัยโยปิพุทธสัจฉิมัตโตอายังมลสัจจปาปิมัตโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเถปโมชิตาชัยยะตธาพมรฆนามะเหสีโนชัยโยปิพุทธสัจฉิมัตโตอายังมลสัจจปาปิมัตโตปราชโยโอโคสยัมโพธิมันเถปโมชิตาชัยยะตถาอินทัขานามะเหสีโน ใช้ย,ย่อปีพุทธศักราสิริมัตโตอายังมรสัสจจปาปิมัตโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยตถาเทวคณาเามเหสีนโนงใช้ย,ย่อปีพุทธศักราสิริมัตโตอายังมรสัสจจปาปิมัตโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเทปโมธิตาชัยยตถาสุปันนคณาเาามเหสีนโน ใช้โยเปริพุทธสัตวสิริมาตโตอายังมรสัจจปาปิมาตโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตทานาะฆะนามะเฮสีโนใช้โยเปริพุทธสัตวสิริมาตโตอายังมรสัจจปาปิมาตโตปาราชโยโอโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตทานะสัพรมะฆะนามะเฮสีโนชยันโตโพจิยามูเรสกยานันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุตรชยะมังคะเลอปะราชิตะปันลัง เกศีเสปฏทบิปกาเรอภิเศกเกัพระพุทธานังคัปปตมทติสุนักขัดตังสุมังคังสุปัตพาตังสุหุจิตังสุขโนสุมุสุขโนสุมุหุโตจะสุยถังพรมจาริสุปัตถคินังกายกรรมมังวาจากรรมมังปัทขคินังปัตถคินังมโนกรรมมังปนิธีเตปัทถคินาปัตถคินานิกตวานะนะพันตเทปัตถคินีเตอัถร ทาสุขิตาวิรุฬหาพุทธสาเสนอโรคาสุขิตาโหัวหะสัพเพหิยตติพิสุนันตุพลโตเยเทวะสุนิขายนอัติคตาทีขายุกาสตาโหัวตุสุขิตาหตุสัพพทานักขันตุสัพพสตานักขันตุชินะสาสนังยากายจิตปัตนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรัฐายุตกาลลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคายจุปัตวะวเตสังนิวารินตุจตสัพพธากายยาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยัถารรหังโส์สถธรรมนิยามสุตังเอวังเมสุตังเอกังสมัมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวะเนอนาคปินจิกัสะอารามิตตระโผพัวาพิกขุอมเตสีพิกขวติพระทันเตติเต,ตพิกขูพคกว,วจจะโตปจัตโสสงพควาเอตตะโบูจั อุปปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตาวาสาธาตุธรรมะจิตตาตาธรรมะนิยามตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติภิสมิติอภิสัมพุจตวะภิสมิตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขารานิจติอุปปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังจิตาวาสาธาตุธรรมะจิตตตาธรรมะนิยามตา สัพเพสังขาราทุกาติตังตาถาคตวอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัทถเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปปาทาวาตาถาคตานังชิตาวสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยามตาสัพเพธรรมะอนัตตาติตังตถาคตวอภิสัมพุจติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวะอภิสเมตวะ พัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภาชาติอุตานิกรนติสัพเพธรรมะอนัตตาติอิทัมาบวจพระควาอัตตะมะนาเตภิผูพระควาโตภาสีตังอภินัน,นตุติบทตรพระเทกรัตคาถาตีตังนานวาคะเมยยะนปติกรรมเขอะนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพูดถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถถตีตังปะหินันตังป,ปันจัตน,จานาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจโยธรรมังตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามะลุกรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอแงแขวนแขวนเขาคนเพราะคนอาการเช่นนั้นไว้อัจเชววกิจจะมาตะปังโกชัญญมระนังสุเวความเปลี่ยนเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ณหิโนสังคปรตนะมหา เสเนนะมจุนาเพราะการปัดเพี้ยนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปีอโหารัตะมะตันจิตังตังเวพัตเทกักตโตติสันโตอิจิคเต,ตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เปรทขันทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมะสังเวคปัจจะเวข,ขณะ สเพสังขารอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจในรูปธรรมนามธรรมทำทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจในรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกขทนิย่าพเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกบังชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุบังมรณะงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมัจยามิตตังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังในชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตเมอนิเยตัง,นนตง <c oughs> ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะงเมนิมนยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวทะยังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตบิญญาโนขันปัสจากวิญญาณจุดโทอันเขาจิงเสียแล้วอะชิเสสติจักนอนทับปัทวินซึ่งแผ่นดินกะลิงขารังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนที่รัดถังหาประโยชน์มีได้อันิจจะวัตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปทะวะยะทัยยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุป,ปัจจาวานิรุนสติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสามุป,ปะโมสุขโขคว,ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสตามารนติจักว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจมสะมะวิสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเถวหังมตริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอตสังสยโยความสงสัยในข้อตานี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุสวดไม่ตายอย่างกิณจิยังกินจิกุสลังกามังสัพเพหิพัติหิก,กะตัางคุณยังโนอะนุโมทันตุสุนันตุพลโตเยเทเว,วะสนินฐานิอธิขาตาธีขายุกาสัทธาหุนตุ สุกิตาหุ่นตุทุกขาปมุนจันตุมาตาปิตาสุขีตาหุนตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอะยติกาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัะขาสัพเพเปตาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพอาจารยยุปัชย์ยะสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพนักขัดตาสุกิตาหุ่นตุทุกขาปรมุนจันตุสัพเพเทวสุกกิตตาหนุุทขะปรมีตสัพพเสามตินังหุ่นตุโ บนสดบูชาหลวงปูท่ทวดะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพควาณโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพควาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณีถูเปคเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมมันาเนนะวันตุปูชิตาสวดสิงกรนเตทวิหารมันทะเลเถราจัมมัชานวากาจัพิขัโบ สารายวิกาทานปติอุปาสการามาจาเทสานิขามาจาอิสราสัปานภูตาสกิตาภะวันตุเตชะลาปุชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัตตโมปปาติกาเนียนิกังธรรมวรังปติจเตสเพเปิทุกขัสกรรณตุสัขสกกสงขยังทัตุจิรังสตังธรรมโมธรมมัธราจปุขรา สังโฆโหตุสัมโควะอัถยาจะหิตายาจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมะจาริโนวจิงสัมปาปุเนยามะธรรมอริยปะเวทิเตปสันนาโนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังประเวชัญโตกาเรเทวุปวัสตุวุธิภาวะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติปุต,ตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพธาเทวตาวิโยชนณคาถาทุกขปาตาจะนิทุกขาพยาปัตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกาของตุสัพเพปิปานิโนเอตาวัตาจะอัมเหหิสัมะตังคุณยะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา พาณังทัันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัชันตุเทวตาคัตาสุมังคระคาถาโหตุส um ัพพังสุมังครงรักขันต uh ุสัพพเทวตาสัพพพุธานุภาเวนะสดชีหุนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังครงรักขันตุสัพพเทวตาสัพพัมานุภาเวนะสดชีหุนตุนิรันตรงโหตุสัพพังสุมังครงรักขันตุสัพพเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนสัสวดีของตูนิรันตงัง สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจ่ายังพรังอรหันตานันจเตยเชนะรักขังมัทธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจ่ายังพรังอรหันตานันจเตยเชนะรักขังมัทธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจ่ายังพรังอรหันตานันจเตยเชนะรักขังมัทธมิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกนันจ่ายังพรังอรหันตานันจเตยเชนะรักขังมิสัพพพพโสสัเุทธาพระปปัััััตตาจจจยกนงรัััััหนนนตตาจะเชกมมิสัพปโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานัญจายังพระลังอรหันตานัญจเตเชนะรักขังปัทธรรมวิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานัญจายังพระลังอรหันตานัญจเตเชนะรักขังปัทธรรมวิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานัญจายังพระลังอรหันตานัญจเตเชนะรักขังปัทธรรมวิสัพปโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานัญจายังพระลังอรหันตานัญจเตเชนะรักขังปัทธรรมวิสัพปโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัตยาพระพุ ข้าพเจ้าขอน้องเกล้าอุทิศวัยเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริ i k i พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันเปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์ารายขออน,นิสงแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสัพพสิรมมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกสก่งโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุริมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอ,อยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำนนรง อีทั้งขอเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งกองที่สามสิงม่งอมุเลนได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทิญ